ขณะที่เราติดตามเรื่องนี้ท่านผู้ชม ผู้คนก็ติดตามข่าวนี้แล้วก็มีอารมณ์หลากหลายใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
หลากหลาย เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้เอาชัดๆถ้าผมจะเริ่มกับคุณกวางกมลชนกจะเป็นอะไรไหม
ได้ค่ะ
แต่คุณกวางเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องยอมรับนะ
ค่ะ
ว่ายังไง
คือเธอโพสต์เลยบอกว่าเราปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง ผลออกมาอย่างไรเราก็เคารพเสียงส่วนใหญ่ที่ออกไปเลือกตั้งเสมอ คนที่ไม่ออกไปเลือกตั้งก็ต้องยอมรับผลนั้นตามกติกาเพราะละเลยหน้าที่เอง หรือไปเลือกแต่ผลออกมาไม่ถูกใจเราก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬายอมรับมันโดยไม่ควรมีข้ออ้างใดๆ
อืม ครับ
แต่ถึงวันนี้ยังคงมีความแตกแยกทางความคิดมากมาย เราจะตอบคำถามอย่างไร เมื่อเด็กๆถามว่าประชาชนอย่างเราจะไปเลือกตั้งกันทำไม
อืม
ให้สิ้นเปลืองเวลาและงบประมาณแผ่นดินเกือบ หกพัน ล้าน
นี่
เธอบอกขอตั้งคำถามในฐานะประชาชนคนธรรมดาที่พร้อมรับฟังและแลกเปลี่ยนความเห็นกับทุกคน
นี่ครับท่านผู้ชม
เราจะไปเลือกตั้งกันทำไม จะตอบเด็กยังไง
เลือกประชาชนอย่างเราจะไปเลือกตั้งกันทำไมให้สิ้นเปลืองเวลาแล้วก็ประมาณแผ่นดินเกือบ หกพัน ล้าน แล้วก็รวมถึงจะตอบเด็กยังไง
ค่ะ
ลูกหลานเด็กๆที่โตขึ้นมาอันนี้